พี่คริสพี่เต้คะ go กับ come มันต่างกันยังไงเหรอคะ
Go คือน้องพ่อภาษาจีนลูกส่วนการ come นี่ก็คือการลูบไล้ด้วยมือประมาณนี้
เขาไม่ได้หมายถึงภาษาไทย เด็กน่าจะถามถึงภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมโอ้ เวลาเราพูดถึงอะไรบางอย่างที่เป็นสถานที่เราอยู่ก็คือมาก็คือ come ใช่ไหมแต่ถ้า go คือไปนั่นเองฉะนั้นจำไว้เลยนะ come ก็คือเข้า go ก็คือออก
Go away.
ฮะ
เออนะเรียบร้อยไปออกไปเหลือกันสองคนพอ
เดี๋ยวหนูจะไล่พี่ไปไหนล่ะคะ
ไม่ได้ไล่ค่ะ หนูแค่จะถาม
โอ้ยพี่เต้ครับวัยรุ่นสมัยเนี้ยชอบพิมพ์ชอบพูดอะไรสั้นๆห้วนๆบางทีเราก็ไม่เข้าใจนะครับไม่พูดเต็มๆนะครับแล้ว
อ๋อ
go away ล่ะคะ go away อย่างเงี้ยโอ้
หรือถ้าภาษาอังกฤษจะเป็นคำถามก็ขึ้นเสียงสูงนิดนึง go away อะไรอย่างนี้อันนี้แปลว่าไปให้พ้นๆไปไกลๆ
นะครับผมเนี่ยนะครับ นะครับแล้วมีคำหนึ่งหลายคนเข้าใจผิดคือ go ahead ถ้า go ahead แปลว่าเชิญเลยตามสบาย
แล้วมีคำว่า come away ไหมคะ
Come away นะครับก็จะแปลว่าเหมือนกับเราได้ความรู้สึกหรือได้ความรู้ข้อคิดติดออกมาด้วยจากสถานที่ที่เราอยู่นั่นเอง
โอ้โห
เหมือนแบบเราไปในหนังหรือไปในสถานที่แล้วมันได้ประสบการณ์ตราตรึงติดมาเป็นความทรงจำอย่างนี้
นี่พูดถึงหนังเนี่ยชื่อเนี้ยตรงกับชื่อเรื่องของเราเลย
เอาจริงนะสิครับ
เพราะเราอยู่ในภาพยนตร์เรื่อง
Come away.
Come Away เป็นการผสมผสาน2นิทานคลาสสิกคือ Alice in Wonderland และ Peter Pan ในรูปแบบใหม่เมื่อ Alice และ Peter ต้องหาทางแก้ไขสถานการณ์ครอบครัวของพวกเขาให้ดีขึ้นให้จงได้
โอ้โห Alice in Wonderland กับ Peter Pan จะมาผสมพันธุ์กันยังไง
ผสมลง
จะมาผสมโรงกันยังไงไปดูกันดีกว่าครับ โอ้
ว้าว
โห
โอ
บรรยากาศดี้จังเลยนะครับที่นี่
พี่เต้พี่คริสคะแล้วปกติพี่เต้กับพี่คริสเนี่ยซื้อดอกไม้อะไรให้เด็กเหรอคะ
ว่าไงลูก โอ้ก็แล้วแต่เทศกาลเนาะ
โอ้ ใช่ครับน้องจอยชอบกุหลาบส่วนน้องแจนเนี่ยก็จะบ้าแล้วครับโตน้องเพลงพูดใจเคลิ้ม
เมเปิลก็ชอบ ดอกแรกเลยสมาชิกวง Blackpink อะนะโรเซ่เลย
ก็ดีครับแต่ว่าน่าจะเป็น rose น่าจะเป็นกุหลาบน่าจะง่ายกว่านะครับ
อ๋อ ROSE and Rose เหรอ
rose ใช่ครับอันต่อไปนะเป็นร้านค้าที่เราไปซื้อของ
อ๋อแน่นอน Big C
อีกอันครับ
Tesco
อีกอัน
โลตัส
อันนี้ถูกดอกบัวดอกบัวดอกบัว
ดอกบัวใช่ไหมเป็นเจ้าหญิงในดิสนีย์ครับผม
ใช่ใช่ใช่ โพคาฮอนตัส
แต่แอเรียล
แจสมิน
อ๋อแจสมินเนี่ยนะครับ
คือดอกมะลินั่นเอง
นะครับแต่พี่เต้ครับน้องเพลงครับ
ครับ
จะบอกว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่
ครับ
flowers ครับ
อ้าวเหรอ
มันคือ leaves
ออกไปเลย
ใช่ครับ leaves
อ้าวไล่กันทำไมอ่ะ
จะ ไม่ใช่ครับ leaves คือใบไม้
โอ้นี่เมื่อกี้น้องตกใจเลยนึกว่าไล่จริงเมื่อกี้
ใบไม้ ใช่ ไม่ใช่นะครับ leaves นะครับแปลว่าใบไม้หรือจะแปลว่าออกจากสถานที่คือช่วงนี้มันเป็นช่วงอะไรครับ
เข้าใจแล้ว
autumn นะในหนังนะหรือ the fall นั่นเองครับ
ใบไม้ร่วง
แต่ไม่ได้ร่วงแค่ใบไม้นะคะ
มีอะไรลูก
เส้นผมเต็มเลยค่ะ
อ๋อแน่นอนเส้นผมนะคริสแน่นอนครับทรงนี้
ใช่ไหมครับผมเนี่ยนะฮะ
Hair fall hair fall
hair fall นะครับก่อนหนึ่งผมร่วงเขาเรียก hair loss นะครับ
อ๋อเหรอ
นะฮะแล้วอยากจะบอกอีกอันนึงครับพี่เต้ครับว่าของผมอ่ะมันไม่มีผมมานานแล้วครับดังนั้นน่ะน่าจะเป็นของพี่เต้เริ่มตามผมมาใกล้ๆแล้วโอ้โถเอ้ย
ครับ เฮ้ย ไม่เอาดิโอ้ผมร่วงเครียดเลย เซ็งชีวิตมากเลยนะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่เต้ครับ ถ้าจะเซ็งชีวิตเนี่ยนะครับ หรือจะเครียดกับปัญหาต่างๆ ที่ทำให้เราว้าวุ่น เดี๋ยววันนี้เราไปดูเนี่ยนะครับ คุณพ่อสอนลูกชายว่าอย่างไร เวลาที่มีเหตุการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์หรือเป็นเหตุการณ์ว้าวุ่น ไปดูกันครับ
Peter, don't let life drag you down. You just keep floating above it.
Peter, don't let life take you down. You just keep floating above it.
คือ take down หรือ bring down อะไรบางอย่างมันทำให้เราเหมือนแบบใจร่วงใจแบบมันอารมณ์มันตกต่ำอะไรประมาณนี้แปลคล้ายๆภาษาไทยครับพี่นาครับ และถ้าเกิดสถานการณ์ในชีวิตนะฮะหรือสถานการณ์ใน life ในตอนนั้นเนี่ยมันย่ำแย่นะครับ อย่าให้มัน take you down คือให้มันมาโค่นล้มเราหรือทำให้เราต้องพลาดพลั้งไปนะครับ จงสู้ต่อไปครับอันนี้สำคัญมาก
ก็คือ just keep floating above it พยายามลอยเหนือมันให้ได้ มีสติสตางค์นะครับ แล้วก็อย่าหลุดเข้าไปแล้วดิ่งจมลงไป เพราะว่าบางครั้งบางคนดึงตัวเองกลับมาไม่ได้ โอ้โหนะครับ เครียดและซึมเศร้านานเลยนะ
แล้วปีเตอร์แพนกับ Alice in Wonderland เนี่ยนะครับมาผสมลงตัวกันหรือไม่ และเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรหาคำตอบได้พร้อมกันใน Come Away เนี่ยนะเห็นพวกเราเนี่ยชอบแซวเรื่องนะ ผมร่วงผมหลุดหัวล้านเนี่ยนะก็ตามแต่เนี่ยนะน้าไม่ต้องเครียด ใบไม้พวกนี้เห็นมันร่วงๆนี่ไหม
ฮะ
หน้าหนาวมาหิมะลงนี่เกลี้ยนเลยแต่พอถึงเวลาใบไม้ผลิมา
โอ้ อะ
มันก็จะเบ่งออกมาพรั่งพรูออกมาใบไม้เต็มต้นเลย
โอ้แสดงว่าผมก็ยังมีหวังนะครับ I still have hope นะฮะ เพราะว่ามันก็จะมีใบไม้ร่วงแล้วก็เป็น winter แต่ชีวิตกับทุกอย่างในชีวิตมันก็จะเป็นเหมือนฤดูกาลมันก็จะมีตกแล้วก็กลับขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ของพี่คิดน่าจะเป็น Winter Forever ก็คือฤดูหนาวตลอดกาลนะคะ
ไม่ขึ้นแล้วนะเอ้ยตรงเนี้ยใส่หมวกไปเถอะ สามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube MONO29
พร้อมอัปเดตข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage MONO29 และ Gossip Star บันเทิง
รวมทั้งโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง IG TikTok Twitter และเว็บไซต์ www.mono29.com
mono29.com.